สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับวงแหวนจอมพลังวัน ก็จะการันตี1 skin นะคะ ในราคา 250 คูปองนะตั้งแต่วันที่ 22 จนถึง 28 นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าวงแหวนเวทเนี้ยจะคุ้มหรือว่าอะไรไงนะคะ เดี๋ยวจะมาทำการสอนแบบสุ่มฟรีด้วยนะคะอุ้ยแล้ววันนี้มีแพ็กตาลเชิญ skin 2 ชิ้นนะคะ อันนี้ก็ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ ก็ตามนั้นนะคะ ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า 50 แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน 5 นาที Golden เติมเกม เติมเกม ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ID ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำนะ ID skin rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID นะคะ หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดีรีวิวเยอะนะคะ ทุก ID มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ID ROV ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการ กดนะคะทุกคนเข้ามารับตรงนี้นะ ก็จะเป็น ตรงนี้นะคะ เป็นเติมคูปองรับรางวัลแล้วก็จะได้เป็นตรงนี้ไปนะคะ ดาวกระจาย คือเราเติมไปเท่าไหร่ไม่รู้แต่เราลืมละ ไม่น่าแพงมากนะ ก็เราจะได้รับดาวกระจายไป 10 ชิ้นนะคะ ทุกคน ขออภัยด้วยกัน ขออภัยกันมาณที่นี้ด้วยนะ เพราะว่าคลิปกิจกรรมอาจจะมาช้านิดหน่อยนะคะในช่วงนี้เพราะว่าเราติดสอบแล้วก็ติดเรียนติดงานติดอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ก็จะพยายาม ทำคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะ แต่ถ้าอันนี้มาซื้อนะ 10 อันอะก็ 50 คูปองแล้วว่า โอ้โห <laughs> รีวิวให้มันดูเวอร์ไปก่อนนะ ซึ่งเราอะมีครบหมดทุก skin แล้วนะคะ แต่ตรงนี้มันจะมีกรอบโปรไฟล์มือสังหารปีศาจซึ่งกรอบนี้มาบ่อยมาก มาบ่อย skin ก็สวยนะ ก็ส่วนมากก็เป็น skin ระดับแบบว่า limited สีเขียว limited สีส้มนะคะ จะมีท่าเต้นอีโมจิ แต่เราชอบอีโมจินะ คือมันแลกไม่ได้ด้วยนะ ให้แบบสุ่มไปจนครบ 250 คูปองแล้วได้ skin ฝากถึง ROV นะคะว่าถ้าจะทำวงแหวนเวทแบบนี้ก็ทำ skin มาขายในราคา 250 คูปองกันเลยนะคะ เราจะลองสุ่มไป 5 ครั้งนะคะ วาดหัวใจ อันนี้วาดแบบ รวดเร็วนะ โยโยเวอร์ เฮ้ย เราได้เป็น อีโมจิ อุ้ยเราชอบมากนะคะ เราได้เป็นอิโมจิเอลสุถาวร เอ้ยฮายาเตะ เฮ้ยพูดผิดฮายาเตะนะ ไปลองอีก5ครั้ง อุ้ยได้อยู่นะ วิไม่ใช่ เราเว้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไป ไปเอาไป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  เย้ขอบคุณสำหรับอิโมจินะคะ เราคงไม่สุ่มแล้วแหละเพราะว่ามี skin ครบหมดแล้วนะคะ อุ้ยแต่มันก็ได้นะ เราเติมแค่ไม่กี่บาทอะเราได้เป็นอิโมจิถาวรมาใช้นะคะทุกคน อุ้ยกดใช้งานไป สวยมากตรงนี้เลยอ้าว อ้าว เดี๋ยวเปลี่ยน อิโมจิก่อน ไม่ค่อยได้เข้ามาเปลี่ยน อิโมจิสักเท่าไหร่นะคะ อันนี้แล้วกัน ปั่นดี ก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับวงแหวนเวทนี้คือจริงๆอ่ะทุกคนมันเป็นวงแหวนเวทที่ skin มาบ่อยมากนะ แต่ก็คือ ถ้าพูดว่าไงแนะนำว่ายังไงดี คือมันมาบ่อยมากจริงๆนะคะ แล้วเร็วๆนี้ skin ใหม่เข้าเยอะมาก เดี๋ยวอัพแพทใหม่ skin ก็มาเยอะอีกนะ นั่นแหละประเด็นความลับของผมครับกัปตัน เดี๋ยวเรามาตรงนี้นะคะ มาตรง item นะ ก็จะเจอกับกล่องอันนี้ 149 คูปอง เราคิดว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เพราะว่า skin อิลูเมียเนี่ยเคยมาฟรีในวงแหวนเวทลูกแก้วทองนะ แล้วก็แพนด้าเนี่ยมันเป็น skin เก่าแล้วนะ เดี๋ยวมันก็ราคาถูกกว่านี้ลงกว่านี้นะ อันนี้ก็เป็น skin ส่วนมากก็จะแบบมีแจกฟรีมีอะไรอย่างนี้นะ ก็เลยแบบไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อกล่องนี้เท่าไหร่นะคะ ก็จะคร่าวๆนะคะสำหรับกิจกรรมนี้แล้ว วันพรุ่งนี้วันที่ 23 นะคะ จะมี skin ใหม่เข้ามาอีกนะ เดี๋ยวไว้จะมาทำคลิปรีวิวกิจกรรมแล้วก็รีวิว skin ให้ดูนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ